ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางมาที่โฮมโปรสาขาฉะเชิงเทรานะครับ ผมก็ได้ข่าวว่าโฮมโปรนะครับเปิดโซนสินค้าเครื่องมือช่างเพิ่มนะครับ ผมก็เลยว่าจะมาหาอุปกรณ์ทำไฟเช่นหลอดไฟสายไฟอะไรครับไปต่อไฟภายในบ้านหน่อยนะครับ อุปกรณ์ทำไฟหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ครบวงจรไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับข้องอข้อต่อตัวสตาร์เตอร์นะครับก็จะมีทั้งโลหะแล้วก็ พี วี ซี เลยนะครับ ในส่วนของกล่องตู้คอน sumer นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประปานะครับภายในบ้านนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ มีทั้งวาล์วเปิดปิด ทั้งโลหะ ทั้งเอ่อ พี วี ซี นะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายตามนี้เลยโฮมโปรนะครับเปิดโซนเครื่องมือช่างนะครับสะดวกคุ้มค่า แถมยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับ ซื้อสินค้าแผนกไฟฟ้ารับส่วนลดสูงสุดถึง หกร้อย บาท และยังมีสินค้าอื่นๆ อีกมากมายที่ได้รับส่วนลดนะครับ
นอกจากสาขาฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ก็ยังเปิดที่สาขาเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับ
นอกจากอุปกรณ์ทำไฟนะครับที่ผมมาซื้อวันนี้แล้วครับผมก็ยังซื้อแผ่นกระเบื้องนะครับไปปูกระเบื้องที่บ้านด้วยนะครับสำหรับพี่ๆช่างและผู้รับเหมานะครับซื้อของสะดวกจอดรถขึ้นของหน้าร้านได้เลยนะครับจุดรับสินค้านะครับก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับก็จะเหมาะสำหรับพี่ๆผู้รับเหมามากๆเลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ